สวัสดีครับก๊อฟครับต้อนรับวันอาทิตย์ครับสดใสครับจาก BMW Z4 นะครับ วันนี้มาจัดชุดเลยครับเป็นลำโพง Audison นะครับ ตรงรุ่นนะครับ plug and play ทั้งหมดนะครับ ไม่หลุดประกันแน่นอนครับ ประกอบด้วยคู่หน้านะครับ แยกชิ้นนะครับ คู่หลังแยกชิ้นนะครับ center กลางนะครับบูฟเฟอร์นะครับสองตัวครับ แล้วก็ damp ของ Ground Zero ครับ เสียงสุดยอดขนาดไหนครับสักครู่เดียวโอเคครับบริเวณประตูหน้าซ้ายนะครับเราก็ถอดออกมาที่เรียบร้อยครับ นี่คือลำโพงเดิมนะครับ ของ Z4 นะครับ เนี่ยชุดปลั๊กนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนครับ เป็น K4E นะครับโอเคครับส่วนของด้านหลังนะครับ Audison K4M นะครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ โอเคครับโอเคครับบริเวณ center กลางนะครับแล้วทำการเปลี่ยนนะครับเป็น K4M นะครับโอเคครับโอเคครับแล้วเราก็ถอดวูฟเฟอร์เดิมออกมาที่เรียบร้อยครับนี่คือวูฟเฟอร์เดิมนะครับของ Z4 นะครับ เราทำการเปลี่ยนนะครับเป็นวูฟเฟอร์ของ Audison ครับ4โอห์มนะครับ นะครับ เรียบร้อยครับ เราก็จะใส่ลำโพงคู่หน้านะครับ นี่ครับชุดปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ไม่มีการตัดต่อสายไฟครับ ไม่หลุดประกันแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ K4E นะครับ โอเคเรียบร้อยครับครับในส่วนของแยกชิ้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวชุดปลั๊กตรงรุ่นเหมือนกันครับ ไม่หมดประกันครับ โอเคเรียบร้อยครับในส่วนของวูฟเฟอร์นะครับนี่ครับชุดปลั๊กตรงรุ่นนะครับเสียบเลยครับ โอเคเรียบร้อยครับครับในส่วนของ center กลางนะครับ เราก็จะใส่ Audison K4M นะครับชุดปลั๊กตรงรุ่นนะครับนี่ครับกรึบเลยครับ โอเคเรียบร้อยครับในส่วนของชุดลำโพงนะครับด้านหลังนะครับ ครับชุดปลั๊กตรงรุ่นเหมือนกันครับ โอเคเรียบร้อยครับ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับใน C4 คันนี้ครับ กับ Audison ตรงรุ่นนะฮะ และตอนนี้เราก็ใช้ Android Auto อยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันกันครับ โอเคเราก็จะมีแอปตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ YouTube กันครับท่านผู้ชมครับ สักครู่เดียว Audison BMW ครับ
ใจไม่มีให้เจ็บไม่มีเหลือเก็บเอาไว้ให้ดูแล
ลงในช่องเดิมทั้งหมดเลยครับ
เหยียบก็ไม่ช้ำย่ำก็ไม่ไหว หนักอย่างไรก็ไม่แคร์ เจ็บจนชิน มันกินในหัวใจ ลึกเข้าไปกร่อนใจลงทุกที เจ็บจนใจ ล้ามาเป็นปี ก็ทน
กลับมาหาเธอ โดยรู้ดี ว่าวันนี้ต้องเจอ เธอมีคนใหม่ จะเขาและเธอ อยู่เคียงข้างกายแต่ยังไงก็คงต้องมา
ก็ยังคาใจข้างในลึกๆที่เธอลืมกันไม่ทันพูดคำลา จะจางกันไปไม่ทันพบหน้า จึงต้องมาหาเธอ
บอกกับเขาได้ไหม ว่าให้หันไปก่อนอ่อนวอนขอให้เขาเห็นใจกันบ้าง ที่ต้องการเพียงแค่ลามองหน้าเธออีกครั้ง อย่างลำพังโดยไม่มีคนอื่น
ครับ